เอฟ เอ ครับเป็นการแข่งขันใน รอบที่สี่นะครับหรือว่าสามสิบสองทีมสุดท้ายวันนี้มากันที่แอนฟิลด์ครับ ผู้ตัดสินในเกมนี้เป็นแอนดี้มาร์ลีนะครับส่วน วี อาร์ นั้นเป็นดาเรนอิงแลนด์ เกตาแทงยัดเข้าไปเลยครับโอ้พลิกสวยครับเข้าซ้ายของโชต้ายิง super save โอ้โห โอกาสแรกเกือบนำก่อนเลยครับ แล้วเปลี่ยนแกนกันลูกนี้ข้ามมาสวยเลยนะครับ ออกมาที่วิวก โวกยิงไกลทันทีลูกนี้มาหลุดเสาสองแบบได้ลุ้น ลำบากเหมือนกันนะครับในการเล่น เอฟ เอ คัพรอบนี้ส่วนหนึ่งอาจจะเพราะเบรกไปนานในหาจังหวะไม่เจอนะครับดูมินามิโนะสอดขึ้นมาคืนลูกนี้วืดไปแปดซ้ำอีกทีโอ้โหเหลือเชื่อนะครับยิงออกไปเฉยเลยเคอร์ติสโจนส์ ทำทางมาให้จากมินามิโนะนะครับไม่เปิดเร็วครับคืนชิ่งเข้าในมาก็ไม่มีใครเลยให้ไปแบบไม่ได้มองเพื่อนและผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งเวลาแรกไปเลยนะครับ ได้ครองบอลได้บุกครับจะฝั่งเดียวของลิเวอร์พูลอเล็กซานเดอร์โนปันโด่งเข้าไปลูกนี้สะบัดมงแล้วลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้ลิเวอร์พูลนำจนได้ครับแล้วก็เป็นลูกมงจากดิโอโกโชต้ายืนติดกับโชต้าแล้วก็กลายเป็นว่าจังหวะจะดักมงข้างหน้าก่อน กลายเป็นว่าวืดไม่ถึงนะครับนะครับบอลลงมาที่ฟิมิโนมาจะจ่ายตามช่องแต่ว่าเหลี่ยมนี้โดนเบียดไปก่อนนะครับซิมิคัส เอาจังหวะไปโดนเกี่ยวแยกลูกนี้ดิอาสไหลขึ้นมายิงไม่โดนซ้ำอีกทีหนึ่งเรียบร้อย สองศูนย์ ครับมินามิโนะ โอ้โห จังหวะแรกนี่พยายามที่จะถวายพานให้ตัวใกล้นะครับ โชต้า หาเหลี่ยมยิงไม่ทันแต่ล้นออกมาเนี่ย ไวกว่านะครับมินามิโนะวิ่งสอดเข้ามาไปยัดเข้าไปกลางประตูเลย ล้นออกมาถึงโรเบอร์สันอีกรอบ โรเบอร์สันตักโด่งกลับไปลูกนี้เกี่ยวเข้าซ้ายแล้ววนเล่เรียบร้อยครับโอ้โหฮาวิเอเลียตหายไปห้าเดือนกลับมาพร้อมกับประตูแรกของเจ้าตัวกับลิเวอร์พูลครับ บอลก่อนครับเอเลียต เกี่ยวเข้าซ้ายได้แล้วก็ทีมที่ต้องเอาตัวรอดจากการหนีตกชั้นในเดอะแชมเปี้ยนชิพให้ได้แต่ว่าลูกนี้มีสวนขึ้นมาครับจะลุ้นตีไข่แตกหน่อยบอลมาอยู่ที่เดวิสเดวิสไหลเข้าในแล้วคุกิวซัดเรียบร้อยครับตีไข่แตกจนได้โอ้เป็นทางรูเบนคอนวิลนะครับสองคนกับ ไอแซคเดวิสครับดีดคืนกลับมาในบอลผ่าน